รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลนะคะ รายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้หันมาดูแลสุขภาพค่ะ ด้วยการปรับภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะปามีเรื่องราวของปัญหาสุขภาพสองโรคมาฝากคุณผู้ชมค่ะ โรคแรกนะคะก็คือโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ
ปวดเข่าหรือเข่าเสื่อมเนี่ยประการแรกที่เราต้องลดอาการอักเสบก่อนเรามีอาสาสมัครที่ใช้เป็นเวลา สิบห้า วัน อาการอักเสบและการทำทำลายกระดูกจะลดลงเมื่อสารสามตัวนี้ลดลงนะครับ
ค่ะท่านไหนที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ รอติดตามชมกันได้ และอีกโรคหนึ่งเลยค่ะ ก็คือเรื่องของปัญหาตาเสื่อมนะคะ
ที่หนักมากที่สุดก็คือจอประสาทตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยบอกมีสองประเภท ชนิดที่สองเป็นชนิดที่รุนแรงคือชนิดเปียก ที่มีเส้นเลือดผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตาด้วย แล้วก็มีเลือดไหลออกมาทำให้เห็นภาพบิดเบี้ยว
อืม
มืดดำตรงกลาง แล้วถ้าหากไม่มีการดูแลรักษานานไป ก็สูญเสียการมองเห็นอย่างถาวร ก็คือตาบอดนั่นเอง
อืม ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาพูดถึงปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมกันนะคะ ได้ข่าวว่างานวิจัยของอาจารย์ช่วยดูแลแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ปวดเข่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ปลายปีที่แล้วเราก็มีการจัดชมรมคนเคยเป่าขวด
ปวดเข่า
นะ <laughs> ก็ให้มาให้มาสังสรรค์สนุกสนานกันนะฮะแล้วแต่ละคนที่เข้ามาก็คนเคยที่บอกว่าเขามีปัญหาเดินไม่ได้แล้วปวดเข่าแล้วต้องนั่งรถเข็นแล้ว
คนเคยปวดเข่า ค่ะ อืมค่ะ
หรือยืนนานไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ เต้นฮูลาฮูปให้เราดู นะครับกระโดดให้เราดู
ค่ะ
วิ่งให้เราดูยืนขาเดียวให้เราดูแล้วก็เปลี่ยนกางเกงแข่งขันกันเปลี่ยนกางเกงให้เราดู
ค่ะ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเลิกเป่าขวดแน่นอนแล้ว
คือแน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่หายในกิจกรรมเหล่านี้
ทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้แน่นอนงานวิจัยอาจารย์ช่วยยังไงคะ
ครับท่าน ครับ ประการแรกทีเดียวผมว่าเรามาก็มาคุยกันว่าที่เราปวดเข่านะสาเหตุก็อะไรนะครับ
สาเหตุก่อนอ่าได้ค่ะอาจารย์
ปวดเข่าหรือเข่าเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
นะเกิดขึ้นจากอะไรเข่าหรือข้อทุกแห่ง จะมีอยู่กระดูกสองชิ้นต่อกันอยู่
ค่ะ
ระหว่างกระดูกสองชิ้นจะมีกระดูกอ่อน ที่เป็นตัวป้องกันไม่ให้การขัดสีเสียดสีกันของกระดูกสองชิ้น
อืมค่ะ
ถ้าหากไม่มี ไอตัวฟองน้ำตรงนี้มาป้องกันการเสียดสีเกิดการเจ็บแล้วก็อักเสบนะครับแล้วก็บวมร้อนแรงดังภาพนี้นะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับบนจอที่เห็นเนี่ยทางด้านซ้ายระหว่างข้อสองข้อท่อนบนของเข่ากับท่อนล่างของเข่าจะเห็นมีชั้นขาวๆตรงนั้น
อืมค่ะ
นั่นคือกระดูกอ่อนนะครับก็ป้องกันไม่ให้กระดูกสองชิ้นเนี่ยมันขัดกัน
อืมค่ะ
ด้านขวาของภาพจะเห็นว่ากระดูกสองข้อเนี่ยติดกันเลย
ก็โดนสีกันก็เจ็บใช่ไหมคะ
อ่ามันก็บดกันมันก็เจ็บนะฮะ
อืม
เจ็บแล้วก็เมื่อเจ็บมันก็อักเสบแล้วมันก็อักเสบมันก็มันร้อนแรงมันก็เป็นขึ้นมาเรื่อยๆมีการบวมเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ทรมานต้องแก้ไขโดยการที่ให้มีฟองน้ำเกิดขึ้นมาระหว่างชั้นอีกทีนึงเราจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องประการแรกที่เราต้องลดอาการอักเสบก่อนเมื่อเรารู้ว่าอาการที่มันทำลายกระดูกแล้วก็ทำให้เกิดอาการอักเสบมันเกิดขึ้นจากการที่ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารมากเกินไปสารที่หลั่งมากเกินไปก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มันหลั่งมากเกินไปก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อเราสามารถลดการหลั่งสารทั้งสามของได้นะโดยเรามีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เราสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกแล้วก็เอามาผสมกันในลักษณะที่เราต้องการแล้วก็ไปทดลองกับอาสาสมัครสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีอาสาสมัครที่ใช้แป้งแคปซูลแป้ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ใช้สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันสารเป้าหมายที่เราต้องการดูเนี่ยคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก interleukin สิบเจ็ด นะครับในกลุ่มที่เป็นยาหลอกคือกลุ่มที่กินที่แป้งเนี่ยสารที่หลั่งควรถือว่าให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วกลุ่มที่ที่เราเกิดขึ้นจากการวิจัยของเรามันควรจะเป็นเช่นนี้เหมือนกันแต่ด้วยประสิทธิภาพของมันเราจะพบว่า
อืม
มันลดลง
ลดลงไปเยอะเลยค่ะ
ที เอ็น เอฟอัลฟา เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ลดไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวตัวที่สองลดเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สารสามตัวซึ่งเป็นสารที่ก่อปัญหาทำให้เกิดการอักเสบทำลายกระดูกมันลดลงงานวิจัยและรายงานการวิจัยของของนักภูมิวิทยาทั่วโลกยืนยันว่าอาการอักเสบและการทำทำลายกระดูกจะลดลงเมื่อสารสามตัวนี้ลดลงนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นอกจากว่ามันลดอาการอักเสบแล้วมันมีความสามารถที่จะไปสร้างกระดูกอ่อนซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำไอ้กระดูกกระดูกผิวข้อ
อืม ค่ะ
ที่เราต้องการสร้างตรงนั้นเมื่อมีการสร้างกระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะฮะอาการปวดมันก็ลดลงเมื่อจากมีฟองน้ำมาดูดซับการกระเทือนตรงนั้นเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของคนก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม
ถ้าหากว่าหยุดใช้ กระดูกอ่อนตรงนี้มันจะเสื่อมต่อไหม
อืม
คนที่มีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ ภาวะของเขามันต้องมีการเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อย
<chuckles> ค่ะ
วัยรุ่นมันก็จะมีการสร้างอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
นะการเสื่อมมันก็จะมีตามมาแต่ว่าพอถึงวัยกลางคนหลังวัยกลางคนแล้วการเสื่อมมันมีมากกว่าการสร้างแล้วถึงจุดหนึ่งมันจะไม่สร้างมีแต่เสื่อม
อืม
ว่ากระดูกอ่อนจะเสื่อมไปเรื่อยๆแน่นอนอะถ้าหากว่าเรายังเสื่อมไปตลอดชีวิตเราก็ต้องประคับประคองมันตลอดชีวิตนะครับแต่ไม่ต้องใช้เยอะแล้วนะไม่ไม่ต้องทำให้เกิดการไม่ต้องไปลดอาการอักเสบแล้วเพียงแต่ประคับประคองมันไปเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
อาสาสมัครของเราที่เขาเอาเอาครีมมาให้ดู
ค่ะ
จากเอ็กซเรย์นะครับ
ค่ะๆก็เห็นว่ามันขึ้นมาจริง
สองเดือนเขาบอกก็ก็เห็น ก็เห็น ครับ
ๆอ๋อ
ก็เห็นว่ากระดูกมันเริ่มห่างกันกระดูกสองชิ้น
อืม ค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่ามีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นครับ
โอ้โฮ
คนที่เขามีปัญหาจะต้องเข้าไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเขาเข้ามาฟังเราบรรยายตอนบรรยายวันพุธเนี่ยเดินกระเพกเข้ามา
อืมค่ะ
นะ วันอาทิตย์เดินปลอเข้ามาเลย
ถ้างั้นคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้สมมติกำลังตัดสินใจผ่าเข่าอยู่เข้ามาปรึกษาอาจารย์ก่อนได้นะคะ
ครับ ครับก็เชิญเลยครับ
<chuckles>
สิ่งที่เราทำนั้นต้องมีประสิทธิภาพต้องปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงแน่นอนมิฉะนั้นแล้วมันจะเป็นตราบาปติดตัวเราตลอดชีวิตถ้าหากใครใช้แล้วมีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าคนใช้แล้วมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะมีความภาคภูมิใจนะ
ค่ะ
อยากจะฝากงานวิจัยชิ้นนี้ให้เป็นมรดกของคนไทยตลอดไปครับ
ค่ะ ก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ หากท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะ จะมาพบอาจารย์พิเชษฐ์นะคะ หรือว่าคุณหมอที่ให้คำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพต่างๆ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ในวันจันทร์ แล้วก็วันพุธ เวลาบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ ที่อาคารสำนักงานตึก เอ ไอ เอ Capital Center ชั้น สามสิบ นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้ทราบถึงสาเหตุอาการ แล้วก็การดูแลนะคะ เรื่องปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะ ด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลปัญหาสุขภาพนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ จะเป็นเรื่องราวของโรคตาเสื่อมนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาตินะคะ หรือว่าความเสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะภาวะวุ้นตาเสื่อมค่ะอาจารย์
ครับ ภาวะวุ้นตาเสื่อมเนี่ยปัจจุบันมีประชากรประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาอยู่ประมาณสิบสี่ล้านคน
เยอะมากนะคะอาจารย์
เราไม่คิดว่าจะมีมากอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
สาเหตุที่มีมากอย่างนี้ก็เพราะว่าปัจจุบันมี วัยรุ่นก็เป็นจอประสาทเป็นไอ้วุ้นตาเสื่อมแล้ว
วุ้นตาเสื่อมเยอะขึ้น
ในระหว่างที่เคลื่อนที่ไม่ว่าจะในรถไฟใต้ดินรถ บี ที เอส หรืออยู่ในในรถก็ดี
ค่ะ
สายตาก็ยิ่งใช้มากขึ้นใหญ่ เพราะฉะนั้นมันก็เกิดภาวะเสื่อมของดวงตามากขึ้นมากขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีอาการตาแห้ง ต้อหิน ต้อกระจก ม่านตาอักเสบนะจอประสาทตาเสื่อม ตายาว ตาสั้น
ค่ะ
เบาหวานขึ้นตานะครับ ต้อเนื้อ ต้อลมนะเหล่านี้ เป็นปัญหาสายตาซึ่งเกิดขึ้นจากความเสื่อม ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเราก็พบว่าไอ้ความเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเขาหลั่งสาร ที่ก่อให้เกิดการความเสื่อมเนี่ยมากขึ้นนะออกมาเป็นเป็นชุดเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อหลั่งมากขึ้นมันก็ทำให้เกิดความเสื่อมและเกิดการอักเสบนะครับวันนี้ที่เราอยากจะมาพูดถึง ซึ่งเป็นเรื่องที่คนสนใจค่อนข้างจะเยอะก็คือเรื่องวุ้นน้ำวุ้นตาเสื่อมเรื่องวุ้นตานี่คืออะไรวุ้นตาจริง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้ำอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็คือสารอาหาร วันดีคืนดีสารอาหารเนี่ยมันตกตะกอนจริงสารอาหารมันละลายอยู่ในน้ำมันถึงเป็นสารใสที่ดูวุ้นตาใสแต่ถ้าหาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสารอาหารในเนี้ยมันตกตะกอนมันก็จะเริ่มทึบแสง เราก็เห็นเป็น ทึบแสงแล้วมองเป็นจุด
เป็น จุด
นะฮะที่ไม่
อ๋อค่ะ
แล้วก็ขุ่นนะครับ
อืม
ภาวะใดก็ตามที่ทำให้บางส่วนวุ้นตาเสื่อมเราก็จะรู้สึกเห็นเป็นเงารอยไปลอยมา
ค่ะ
อาจจะมีรูปร่างแตกต่างกันเช่นเป็นจุดเล็กๆคล้ายลูกน้ำเป็นวงกลมหรือเป็นเส้นนะครับ เราก็จะรู้สึกได้และสังเกตขึ้นได้ง่ายนะครับถ้ามองไปยังพื้นผิวที่เรียบ เราก็เห็นอาการของ float ของอะไรก็ตามที่มันลอยๆออกมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งฝรั่งเรียกว่า floater เพราะมันคือตัวลอยนะฮะลอยมานะครับ
อืม
แล้วก็จะมีการหดตัวหดตัวเกิดขึ้น พอวุ้นตาเนี่ยมันเริ่มเป็นมีมีหยากไย่เกิดขึ้นอาการต่อมาก็จะมีแสง ที่หัวตาหรือท้ายตาแวบๆนะจะมีอาการที่วุ้นตาหดแล้วก็เป็นจุด
อืม
แล้วก็กลายเป็นเส้นภายในลูกตาทำให้วุ้นตาแยกห่างออกจากจอประสาทตาได้
ค่ะ
แล้วก็รวมกันเป็นกลุ่มก้อนที่มีลักษณะทึบแสงทำให้เป็นเงาเกิดขึ้นนะครับภาพที่เห็นตรงนี้ก็คือว่าเป็นภาพของน้ำวุ้นตาเสื่อมนะที่เริ่มแยกออกจากจอประสาทตาแล้วนะครับมันเริ่มจะมีวุ้นน้ำตาวุ้นน้ำตาเนี่ยมีเลือดไหลออกมา
อืม อืม
แล้วก็จะเกิดการหลุดลอกของจอประสาทตาตามมาก็ทำให้การมองเห็นในตำแหน่งที่จอประสาทตาหลุดเนี่ย มืดไปนะครับมืดไป
อ๋อดับไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ดับไปเลย แล้วถ้าหากไม่มีการดูแลรักษานานไป
ค่ะ
ก็สูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรสารที่ทำให้ น้ำวุ้นตาเสื่อมเกิดขึ้นจาก interleukin หนึ่ง interleukin หกของ ของเม็ดเลือดขาวที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมากไป แล้วเราก็มีความสามารถที่จะจัดการให้เม็ดเลือดขาวเหล่านี้หลั่งให้มันน้อยลงจนเกิดภาวะที่มี interleukin หนึ่งมากเกินไป interleukin หกมากเกินไปกลับสู่สภาวะปกติ โดยใช้สารสกัดที่เราทำขึ้นนะเราก็สกัดมาจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก แล้วผสมกันลักษณะเสริมประสิทธิภาพให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวภายใน สิบห้า วันเราก็จะพบว่ามันมีการหลั่งสารเหล่านี้ลดลงจนเกิดภาวะภูมิสมดุล แล้วอาการวุ้นตาเสื่อมนั้นก็กลับสู่สภาวะปกตินะ
จากที่เป็นจุดดำๆเป็นฝ้ามองไม่ค่อยชัดก็จะค่อยๆหายไปอ๋อค่ะ
ครับ ก็ค่อยหายไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับดวงตานะครับนอกจากอาการอื่นๆที่เราพูดเกริ่นไปเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ที่เราบอกว่าที่หนักมากที่สุดก็คือจอประสาทตาเสื่อม คนที่มีจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยก็เกิด จากการที่มีสารสีเหลือง ซึ่งเป็นสารที่ประกอบด้วยไขมันและก็โปรตีน ประกอบกันแล้วก็ไปเกาะอยู่ที่จอประสาทตานะครับพอมีมากขึ้นมันก็จะขยายเป็นวงกว้างนะครับก็จะทำให้มองภาพไม่ชัด นะแล้วถ้ามีเมื่อมีการรวมตัวกันของสารเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้น ก็จะทำให้จอประสาทตาเสื่อมมากขึ้นตามมาด้วยแล้วก็เริ่มเห็น ลำบากขึ้นนะครับ
ค่ะ
จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยบอกมีสองประเภทประเภทแรกคือชนิดแห้ง ชนิดนี้เนี่ยจะมีการเสื่อมสลายและบางลงของจุดกลางรับภาพจอประสาทตา แต่ไม่มีเลือดออก จากเส้นเลือดนะครับความสามารถในการมองเห็นก็เพียงแต่ลดลงนะ ชนิดที่สองเป็นชนิดที่รุนแรงคือชนิดเปียก จะมีเส้นเลือดผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตาด้วย แล้วก็มีเลือดไหลออกมาทำให้เห็นภาพบิดเบี้ยว
อืม
มืดดำตรงกลางแล้วก็ตาบอดได้ในที่สุดนะครับ ในความสภาพที่เป็นจริงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อือหือ
นะทางซ้ายก็คือสายตาปกตินะทางขวาก็คือเกิดจอประสาทตาเสื่อมแล้ว
ค่ะ อุ๊ยถ้าแบบนี้ก็เกือบจะบอดเลยนะคะอาจารย์
ครับมันจะขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆใช่จนกระทั่งปิดหมด
คือมองไม่เห็น อ๋อคือจะค่อยๆขยายจากตรงกลางจุดดำแล้วก็จนปิดอ๋อค่ะ
ครับปิดหมด ครับ วิธีการที่เขารักษานะวิธีการรักษาจอประสาทตาเสื่อม ที่ผ่านมาใช้สารที่ต้านการอักเสบคือ แอนตี้ ที เอ็น เอฟ นะฉีดเข้าไปในกระบอกตาฉีดเข้าไปในกระบอกตา
ในดวงตาเหรอคะอาจารย์
เออใช้เข็มเล็กๆฉีดเข้าไปในดวงตา
ค่ะ
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เลือดไหลออกนะครับ ซึ่งมันก็ป้องกันได้แต่ มันมันมันน่ากลัวไหม
น่ากลัว <chuckles>
ครับแน่นอนยังกลัวทางที่ดีก็อย่าให้มันฉีดถูกฉีดเลยนะครับ
อืมค่ะ
โอเค นี่คือวิธีการที่เขารักษามาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะครับแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็สูงในประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับไปที่ไหนตั้งแต่ หกหมื่น ถึงแสนแต่ละครั้ง
อือหือ
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียว
ไม่ได้ฉีดครั้งเดียวหายเลย
ไม่ใช่
โอ้โห
ฉีดทุกเดือนทุกสองเดือน
เดือนละหกหมื่นถึงแสนงี้เหรอคะโอ้โฮ
ครับก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่จะหยุดแล้วก็ไม่รู้นะครับก็
อืมค่ะ
นักวิจัยในไอร์แลนด์นะเขาก็พบว่า ก็ยังมีสารอีกตัวหนึ่งคือสารในระบบภูมิคุ้มกันของเราเรียกว่า interleukin สิบแปด ก็สามารถที่จะใช้ฉีดเข้าตาแทน anti ที เอ็น เอฟ แล้วก็ทำหน้าที่อย่างเดียวกันได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังฉีดเข้าตาอยู่ดี
ค่ะ
แต่โชคดีว่า anti ที interleukin สิบแปดเนี่ย interleukin สิบแปด ที่เขาฉีดเข้าตาเนี่ยหากฉีดเข้าไปผ่านเข้าไปในเส้น เข้าไปในร่างกายในเส้นเลือด
เส้นเลือด ค่ะ
ก็จะสามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเรื่องที่ตื่นเต้นว่าจากนี้ไปถ้าหากไม่ก็ไม่ต้องการให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกทำให้เกิดตาบอด ก็สามารถฉีด interleukin สิบแปด เข้าเส้นได้ แต่ งานวิจัยเสร็จแล้ว ผลิตภัณฑ์ยังไม่ออก
อืม
ก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่ในการรออย.หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ในระหว่างนี้ครับ ในระหว่างนี้เราก็พบว่ากินน้ำมังคุดของเรา วันละหนึ่งซอง ซองสามร้อยมิลลิลิตร วันที่สิบห้านะวันที่สิบห้า มันมีการลดสารซึ่งทำให้เกิด ความเสื่อมของสายตาเนี่ยนะครับ ก็ เยอะแยะ สี่ห้า ตัวนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นแดงจุดแดงลูกศรสีแดงๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นการลดลงของสารซึ่งทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตา เมื่อเปรียบเทียบกับสีฟ้าซึ่งเกิดขึ้นจากคนที่กินน้ำนะฮะเห็นว่ามันลดลงไป เมื่อมันลดลงไปอย่างนี้อาการเสื่อมของสายตาแล้วก็เราก็ป้องกันได้ การการลดของการลดลงของ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interferon gamma interleukin หนึ่ง หก เบต้าแล้วก็หนึ่งเบต้าแล้วก็หกแล้วก็สิบเจ็ดเนี่ยมันก็ช่วยการถนอมดวงตา แต่ไอตัวที่มันไม่ลด
ตัวสุดท้าย
มันจบสุดท้ายคือ
อืม
อะไรครับ interleukin สิบแปดนะ
Interleukin อืม ค่ะ
จากการกินน้ำมังคุดวันละสามร้อยมิลลิลิตร สิบห้าวัน
ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ ดีไหม
อย่างนี้ก็ไม่ต้องฉีดเข้าเส้นเลือดแล้วสิคะอาจารย์
ใช่ไหมใช่ไหมทีนี้นอกจากว่าชนิดชนิดน้ำที่เป็นแคปที่เป็น APCOessence เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็มีแคปซูลนะฮะที่เราทำจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ค่ะ
สกัดมันออกมาเพราะเรารู้ว่าในพืชแต่ละพืชที่เราพูดถึงเนี่ยมีสารอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือหนึ่งกลุ่ม ที่จะสามารถทำงานกับเม็ดเลือดขาว ในลักษณะที่ลดสารที่มันหลั่งมากเกินไปให้กลับสู่การหลั่งปกติ เราก็เพียงแต่ว่าไปปรับภูมิสมดุลในร่างกายนะฮะแล้วก็ให้ภูมิสมดุลดูแลสุขภาพของร่างกายของเราเหมือนตาก็เข้าสู่สภาพปกติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำวุ้นตาเสื่อมนะตาแห้ง ตายาว เบาหวานขึ้นตา ไทรอยด์ เป็นเป็นทำให้มีปัญหาตา ต้อกระจกต้อหิน ต้อเนื้อต้อลมนะครับ เหล่านี้ ก็สามารถที่จะ ทำให้อาการปกติได้โดยการลดสารที่เม็ดขาวหลั่งลงมาโดยการใช้แคปซูลเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
การที่เราวัดตรงนี้นะครับเราทำที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยอาศัยใช้อาศัยให้ให้อาสาสมัครใช้ สิบห้า วันต่อเนื่อง
ค่ะ
วันละสองแคปซูลนะครับแล้วก็วัดผลที่ได้จากการเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง สิบห้า วันเช่นกันนะครับ
ค่ะ
แคปซูลเนี่ยถ้าดูดูดูไอ้แถบแถบสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ภายใน สิบห้า วันเนี่ย แคปซูลของเราเนี่ยจะลด ตัวที่เรียกว่า ที เอ็น เอฟ อัลฟา ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมรุนแรง ลดไปได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะอินเตอร์เฟอรอนแกมมาลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อินเตอร์ลิวคินหกลดลง อินเตอร์หนึ่งเบต้าลด หกเปอร์เซ็นต์ แล้วหกอินเตอร์ลิวคินหกก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน สิบเจ็ด ก็ลดไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะข้อมูลตรงนี้ก็คือข้อมูลที่ยืนยันถึงประสิทธิภาพว่า เพราะเหตุใด ตาของเราจึงกลับสู่สภาวะปกตินะครับ
ค่ะ เอาอาจารย์คะอย่างนี้ถ้าน้ำมังคุด APCOessence คู่กับตัวแคปซูลมันยิ่งเสริมประสิทธิภาพกันดีขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ก็ยิ่งดีใหญ่ ยิ่งดีใหญ่ แล้วเราก็เราก็จะแนะว่าการที่เราใช้แคปซูลสมมติว่าสี่แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
เราก็ควรจะใช้น้ำมังคุดร่วมด้วยนะครับก็ใช้ APCOessence ร่วมด้วยสาเหตุก็เป็นเพราะว่า ถ้าเราใช้แคปซูลสี่แคปซูลต่อวันมันเป็นการลดสารที่สร้างภูมิคุ้มกันนะอย่างเช่น ที เอ็น เอฟ อัลฟาลดลงมาเยอะเนี่ยเราไม่อยากให้มันเยอะลดมันมากเกินไปนะครับ
มากเกินไป ค่ะ
เราก็ใช้น้ำมังคุดเนี่ยเข้ามาป้องกันไว้
อ๋อ
เพราะในการใช้คู่กันในระยะยาวก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ปลอดภัยครับ
ไม่ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่มีผลข้างเคียงแต่ว่าเมื่อเราอาการดีขึ้นเราก็ลดขนาดการใช้ลงนะครับ
ค่ะ อืมค่ะแม้วันนี้ได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของโรคตาเสื่อมนะคะเยอะแยะมากไม่ว่าจะเป็นภาวะวุ้นตาเสื่อมนะคะจอประสาทตาเสื่อมต้อหินต้อกระจกนะคะหรือว่าอาการต่างๆนะคะจากเกี่ยวกับโรคตานะคะวันนี้อาจารย์ก็พูดถึงงานวิจัยของอาจารย์ด้วยนะคะซึ่งทำมาจาก สารสกัดจากธรรมชาติ ห้า ชนิดนะคะก็มีฝรั่งถั่วเหลืองงาดำใบบัวบกแล้วก็มังคุดนะคะซึ่ง ไร้ผลข้างเคียงนะคะปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนะคะ
อือฮึ อือฮึ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ดูอยู่แล้วก็สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะกับอาจารย์พิเชษฐ์หรือว่าคุณหมอก็ได้นะคะที่บริษัทได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์จะอยู่ในวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะที่อาคารสำนักงาน เอ เอ Capital Center ชั้น สามสิบ ถนนรัชดาภิเษกนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
เนื้อหารายการวันนี้นะคะมีประโยชน์และก็ความรู้มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการภูมิสมดุลได้นะคะในทุกวันจันทร์พุธและพฤหัสนะคะทางช่องห้าวันนี้ปลาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์แล้วก็คุณหมอได้นะคะ ในวันจันทร์และวันพุธนะคะ เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ ที่อาคารสำนักงาน เอ ไอ เอ Capital Center นะคะ ชั้น สามสิบ